สวัสดีครับก็อยู่กับผมไปแล้วนะครับ ก็มาอยู่ในเซิร์ฟ MAHACHON BOXING เนาะ นี้ MAHACHON BOXING ได้มีการอัปเดตใหม่ในเรื่องการใน เสียงต่อยนะครับ ลองดูกัน ครับประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้เสียงก็ประมาณนี้นะครับก็ มันไปอีโมอีโมมันก็จะง่ายขึ้นเลยนะอีโมปลาฉลามอ่ะ ผมว่าอีโมง่ายขึ้นนะเอ้ยไม่ใช่อีโมง่ายดิมันอีโมเร็วขึ้นอ่ะ มันพิ้วกว่าเดิมเห็นไหมออกมาได้เลยนี่ ออกมาได้เลย เมื่อก่อนมันต้องรออีกครับรอไทยตอนนี้ออกมาได้เลยนี่ นะครับตอนนี้ก็มีเสียงแล้วใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นเล่นได้นะครับ ก็ตามนี้เขาก็ ใครอยากเล่นเนาะก็มาเล่นได้เลย